เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเรา JellyLab นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม WonderHero นะครับในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการผ่านด่านและการเก็บดาวของ chapter ที่หกด่านที่แปดกันนะครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปดูที่ตัวภารกิจของด่านกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับโดยในด่านนี้ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรยากนะครับมันจะมีหกภารกิจนะครับโดยภารกิจแรกนะครับเขาจะบอกว่าเราต้องได้รับของ shield pack นะครับสามครั้งนะครับภารกิจที่สองนะครับฮีโร่ในทีมเราต้องไม่ตายเกินหนึ่งตัวนะครับ ภารกิจที่สามนะครับฮีโร่ในทีมเราทั้งสี่ตัวนะครับต้องไม่ต่ำกว่าสองดาวนะครับภารกิจที่สี่นะครับจบภายในสิบ turn นะครับภารกิจที่ห้านะครับฮีโร่ในทีมเราเลือดต้องไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและภารกิจสุดท้ายนะครับต้องใช้ฟูมะนะครับ สังหารศัตรูสามตัวนะครับ โอเคครับเราเข้าไปดูที่ตัวด่านกันเลยดีกว่าครับ ถ้าเราผ่านด่าน chapter ที่หกด่านที่เจ็ดมาได้ด่านนี้จะไม่ยากเลยนะครับเราสามารถเปิด auto ได้เลยนะ เพราะด่านที่แล้วจะยากกว่าด่านนี้หลายเท่าเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิด auto ไปเลยนะครับด่านนี้นะ หรือว่าถ้าเกิดใคร auto ไม่ไหวผมแนะนำให้เก็บทางด้านของป้อมปืนสองป้อมนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ผมจะปล่อยให้มันเดินไปเลยนะฮะ ไอ้ที่ของผมตีไหวนะผมก็เลยเปิด auto ไว้ เพราะส่วนใหญ่เวลาผ่านด่านที่แล้วนะครับ ด่านนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาครับจะไม่ติดอีกทีส่วนใหญ่ก็จะเป็นด่านบอสด่านข้างหน้านะครับ โอเคราวแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ราวที่สองนะจะมีหุ่นยนต์ตัวใหญ่อยู่สามตัวนะครับแล้วก็ ตัว snipe สองตัวนะครับ อันนี้ขอปล่อยให้มัน auto ไปเลยของมันเองเลยนะครับ หุ่นยนต์ในด่านนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับเลือดมีอยู่ สองพันห้าร้อย นะ เอามีตัวปืนกลอยู่ข้างหลังตัวหุ่นยนต์ด้วยเหรอครับเนี่ย
私に任せてください。
โอ้ อ๋อว่าหุ่นยนต์แตกนะครับมันจะลงมาเป็นตัวทหารนะ
決着をつけるわ。
ใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดนะ ต้องรอดูนะ
これが私の裁きよ。
ใช่เลยอันตีครับบึ้ม
さて、
เอาอันตีกันรัวๆเลยนะครับพี่ผม
お仕置きの時間だ。
ไฟครับ ไปครับ
それ。
โอเคครับโดยในด่านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับด่านนี้จะไม่ค่อยมีอะไรยากนะครับผม จะไม่เท่ากับด่านที่แล้วนะครับแล้วด่านนี้ก็ drop อี เอ็กซ์ พี ห้าขวดนะครับส่วนในด่านหน้านะครับจะมีอะไรบ้างยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย